สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้นะคะน้องตีก็อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะทุกคนถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างหนองบัวลำพูและศรีบุญเรืองนะคะทุกคนถนนเส้นนี้บอกได้เลยว่าเป็นถนนที่เพิ่นทำการก่อสร้างและก็ขยายปรับปรุงจากเมื่อก่อนเคยเป็นสองเลนเนาะเดี๋ยวนี้เป็นสี่เลนถนนวิ่งได้สะดวกสบายแต่ยังมีบางพื้นที่ที่เพิ่นยังทำการปรับปรุงอย่างแล้วไม่เสร็จหมดนะคะก็ยังมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่แต่ว่าการขับรถขับลางนะคะต้องระมัดระวังนะคะทุกคนเพราะว่าถนนบางจุดบางพื้นที่เพิ่นซ่อมแปลงแล้วก็ขยายนะคะอาจจะเป็นแบบหลุมเป็นบ่อหรือว่าอาจจะมีบางอย่างเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งกีดขวางถนนอยู่นะคะการขับรถขับรางต้องระมัดระวังอย่าขับเร็วเกินนะคะทุกคนวันนี้นะคะน้องตีเองก็อยากจะมาขึ้นมาพูดถึงและอธิบายถึงประเด็นดราม่าต่างๆนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้กำลังร้อนแรงมากประเด็นดราม่าลาวกับไทยนะคะทุกคนประเด็นนี้ไม่รู้ว่าจะจบจะสิ้นเมื่อไหร่เนาะน้องตีเองก็ไม่อยากจะทำคลิปแบบนี้นะคะเพราะว่าอะไรทำไปก็ไม่ได้ทำให้จิตใจเรามันค่อนข้างแบบหดหู่อะค่ะทุกคนเห็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทีไรนะคะเห็นแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะเพราะว่ามันเป็นการทำให้อ่าระหว่างไทยกับลาวมันเป็นประเด็นที่ว่าค่อนข้างที่มันละเอียดอ่อนมากๆอะค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะการที่เราจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็กลัวว่าไปแตะต้องนะคะจิตใจของฝั่งลาวบ้างจิตใจทางฝั่งไทยบ้างเพราะเราเองเป็นสื่อเราก็ต้องนำเสนอในมุมมองในการในเรียกว่าต้องอยู่ในจุดใจกลางนะคะและต้องพูดในความเป็นจริงที่ได้เห็นที่ได้สัมผัสเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะก็วันนี้นะคะก็มีหลายคอมเมนต์นะคะทุกคนที่น้องจะตีจะขึ้นมาพูดแต่น้องตีจะตอบรวมเลยนะคะก็พูดตามตรงเนาะพี่พี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาวไม่ว่าจะคนประเทศไหนเมืองไหนนะคะทุกคนก็ล้วนแล้วมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะก็เรื่องความคิดนะคะเรื่องความคิดความอ่านก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะอันวันนี้นะคะน้องตีเองก็จะมาตอบบางคอมเมนต์หรือว่าถ้าน้องตีตอบไปหรือผิดพลาดหรือว่าทำให้ไม่พอใจน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะนี่คือความคิดส่วนตัวของน้องตีนี่คือความรู้สึกส่วนตัวของน้องตีนะคะก็คือมีพี่น้องชาวไทยแต่น้องตีก็ไม่มั่นใจว่าเป็นพี่น้องชาวไทยจริงหรือเปล่าหรือว่าการรูปโปรไฟล์หรือว่า ชื่อช่องนะคะไม่ก็ไม่ได้เป็นช่องหรอกนะคะแต่ว่าเป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็มีหัวข้อนะคะที่มีชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษน้องตีเองก็อ่านไม่ออกนะน้องตีเองก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะนั่นแหละค่ะมาคอมเมนต์ถามน้องตีเนาะว่าคนคนลาวนะคะทำไมถึงชอบมาใช้ถนนไทยนะคะคำถามนี้นะคะชอบมาใช้ถนนไทยชอบมาหากินอยู่เมืองไทยชอบอ่าด่าคนไทยนะคะอันนี้น้องตีเองก็โอ้โหคำถามที่แรงมากๆเลยนะคะคำถามที่แรงมากๆน้องตีเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะถ้าถามมาแบบนี้น้องตีก็ต้องก็ต้องมีคำตอบใช่ไหมคะทุกคนและที่อีกอีกหลายๆคอมเมนต์เนาะน้องตีเองก็ต้องขออภัยนะคะที่น้องตีขออนุญาตยกขึ้นมาเป็นตอบคำถามเลยก็แล้วกันนะคะว่าทำไมยูทูบเบอร์ลาวถึงชอบมารีวิวอยู่ที่เมืองไทยมาชอบรีวิวอยู่ที่เมืองไทยแล้วทีนี้การรีวิวอยู่ที่เมืองไทยก็รีวิวให้คนไทยดูยอดคลิปก็ปังอย่างเงี้ยค่ะทุกคนโอเคนะคะน้องอันนี้มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการตลาดเนาะทุกคนทำอะไรไปแล้วถ้ามันถูกต้องถ้าไม่ผิดกฎหมายถ้าไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำไปเถอะนะคะอันนี้คือคำตอบของน้องตีนะคะมารีวิวอยู่ที่เมืองไทยถ้าเราทำให้ถูกต้องทำไม่ให้เกิดเรื่องราวต่างๆรีวิวไปก็รีวิวไปเพราะว่ามารีวิวอยู่ที่เมืองไทยอย่างเช่นถนนหนทางน้องตีเองก็ชอบรีวิวถนนเมืองไทยชอบถ่ายทำอยู่ที่เมืองไทยนะคะเพราะน้องตีเองก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่เมืองไทยนะคะน้องตีเองก็ชอบรีวิวถนนหนทางชอบอ่ารีวิวเรื่องเกี่ยวกับเขตถนนชนบทต่างจังหวัดเพราะน้องตีเองก็มาอยู่เขตต่างจังหวัดเขตชนบทโดยเฉพาะเขตชัยภูมินะคะน้องตีบอกได้เลยน้องตีชอบรีวิวอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยววัดวาอารามต่างๆนะคะน้องตีรีวิวให้หมดนะคะก็ถ้าพูดตามตรงทำไมถึงรีวิวถึงชอบนะคะเพราะว่าอะไรก็หนึ่งนะคะทำไปแล้วก็ได้เงินอันนี้น้องตีไม่ปฏิเสธว่าทำไปแล้วได้เงินไหมได้เงินนะคะได้เงินทุกเดือนนะคะได้เงินจาก YouTube นะคะการดูโฆษณานะคะการดูโฆษณาแล้วการดูภาพนะคะภาพเรียกว่าอ่าภาพรีวิวที่น้องตีรีวิวไปแต่ละจุดแต่ละพื้นที่อย่างนี้ค่ะน้องตีรีวิวถนนเส้นนี้ว่าได้เงินไหมน้องตียอมรับว่าน้องตีได้เงินได้เงินจาก YouTube นะคะนั่นแหละค่ะได้เงินจากโฆษณาต่างๆที่เข้ามาในช่อง YouTube นะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็สองนะคะน้องตีมารีวิวอยู่ที่เมืองไทยน้องตีมีอิสระนะคะน้องตีมีอิสระขอเพียงว่า ไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อน ไม่ทำให้ใครเขาลำบากแค่นี้ก็พอแล้วนะคะน้องตีมายอมรับเลยว่าน้องตีมาหากินอยู่ที่เมืองไทยนะคะน้องตีมาหากินอยู่ที่เมืองไทยมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยมีครอบครัวมีลูกมีแฟนอยู่ที่เมืองไทยนะคะน้องตียอมรับเลยว่าน้องตีใช้ชีวิตนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะคะและคำตอบอีกอ่าอย่างหนึ่งก็คือมีพี่น้องชาวไทยที่ถามน้องตีมาว่าอ่าทำไมคนลาวถึงชอบมาใช้ถนนไทยนะคะอันนี้หลายคนก็จะรู้จักกันดีเนาะทุกคนว่าถนนอยู่ที่ประเทศลาวนะคะถ้าออกจากตัวเมืองไปจะเป็นสภาพแบบไหนนะคะบางบางเส้นก็ดีแล้วบางเส้นก็อ่าถือว่าเป็นถนนลาดยางก็มีเป็นถนนอ่าส่วนมากก็จะเห็นเป็นถนนลาดยางเนาะอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะแต่ว่าถ้าไปตามจุดก็ถ้าว่าจะเจริญไปหมดไหมหรือว่าพัฒนาไปหมดทุกพื้นที่ไหมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นถนนลูกรังเนาะหรือบางจุดบางพื้นที่เพื่อนก็ทำการก่อสร้างถนนอย่างเงี้ยก็การเดินทางก็ค่อนข้างยากลำบากนะคะโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนาะทุกคนก็จะรู้จักดีถ้าหน้าแล้งก็จะเจอกับอะไรนะคะฝุ่นนะคะฝุ่นแล้วก็ถนนที่ค่อนข้างที่จะอ่าเรียกว่าทำให้รถนะคะทำให้รถอันนี้น้องตีไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองนะคะทุกคนทำให้รถค่อนข้างจะผุพังแล้วก็ใช้เวลาการเดินทางค่อนข้างจะยาวนะคะหรือว่านานนั่นแหละค่ะทุกคนถ้ามาพูดถึงถนนไทยทำไมคนเราถึงชอบมาใช้ถนนไทยหนึ่งหนึ่งความสะดวกสบายนะคะหนึ่งประหยัดสองประหยัดเวลาสามอ่าก็เรียกว่าการบำรุงรักษารถเนาะค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะสี่นะคะถนนหนทางอยู่ที่ประเทศไทยใช้ความเร็วได้นี่คือจุดสำคัญนะคะนี่คือจุดสำคัญเพราะคนลาวถ้าตามตรงเนาะก็อันนี้เฉพาะบางคนนะคะน้องตีไม่ได้รวมทั้งหมดนะคะคนลาววิ่งรถอยู่ฝั่งลาวค่อนข้างจะใช้ความเร็วนะคะทีนี้มาวิ่งบนถนนประเทศไทยเนาะถนนสะดวกสบายวิ่งเลนใครเลนลาวนะคะและก็มีหลายเลนซ้ำหนำตามตามถนนยังมีห้องน้ำห้องในมีของอยู่ของกินห้องน้ำนี่ก็สะดวกสบายนะคะอยู่แถวถ้าจะพูดว่าอยู่แถวฝั่งบ้านน้องตีเนาะอ่าถ้าพูดว่ามีห้องน้ำใช่ไหมก็เริ่มมีการพัฒนาเริ่มมีบ้างแล้วแต่ว่าห้องน้ำก็ยังต้องได้เสียเงินอยู่เนาะต้องเสียได้เงินอยู่แต่ว่าตามปั๊มน้ำมันนี้น้องตีก็ไม่แน่ใจว่าได้เสียเงินหรือเปล่าเพราะน้องตีเองยังไม่ได้เคยได้เข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะพูดถึงปั๊มน้ำมันอยู่ที่ฝั่งลาวก็มีไหมมีนะคะมีแต่ว่ามันเป็นแบบเส้นทางที่ระยะทางที่ยาวไกลมากๆอ่ะที่ยาวไกลมากๆไม่ค่อยจะมีแบบ รวมๆในพื้นที่เขตชนบทนี่ยิ่งไกลเลยนะคะห้องเอ่อปั๊มน้ำมันนี่ไกลมากแล้วห้องน้ำห้องในนี่ก็ค่อนข้างจะหายากมากนะคะส่วนมากก็ถ้าพูดตามตรงค่ะนั่งรถไกลๆส่วนมากก็จะพึ่งป่านะคะป่าข้างทางถ้าเป็นผู้ชายก็ค่อนข้างจะดีถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะคะนั่นแหละค่ะแต่ว่าตรงกันข้ามมาที่ฝั่งไทยเนาะอันนี้น้องตีไม่ได้อวยนะน้องตีพูดความจริงนะคะทุกคนอ่าที่ฝั่งไทยเพื่อนก็เดินทางสะดวกสบายย่นระยะเวลาเข้ามาได้เดินทางการซ่อมรถซ่อมรางหรือเรียกว่าการชำรุดของรถเนาะแล้วก็ประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งเวลานะคะจากที่ขับรถอยู่ที่ฝั่งลาวประมาณสมมุติว่าจากเวียงจันทร์ไปสวรรณเขตประมาณห้าชั่วโมงเนาะสมมุตินะคะและทีนี้ข้ามมาฝั่งไทยนะคะจากหนองคายไปทะลุออกสวรรณเขตอย่างเงี้ยใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันจะย่นเวลาลงมาสองชั่วโมงประหยัดทั้งน้ำมันนะคะประหยัดทั้งอ่าเครื่องเขาเรียกว่าอะไหล่รถเนาะนั่นแหละค่ะก็ทำให้มันมีเวลาเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างจะปลอดภัย